หลายๆคนถามว่าถ้าแอป ThaID นะครับอยู่ในช่วงของปรับปรุงระบบอยู่นะครับแอป ThaID คืออยู่ในช่วงของการปรับปรุงระบบอยู่ไม่สามารถที่จะสมัครแอป ThaID ได้และก็ไม่สามารถสแกนหน้าผ่านแอปทางรัฐได้นะครับด้วยตัวเองนะครับมีวิธีอื่นไหมที่จะลงทะเบียนนะครับในการสมัครแอปทางรัฐนะครับคือสแกนหน้าไม่ผ่านแหละนะครับกรอกนู่นนี่นั่นไม่ผ่านนะครับก่อนอื่นนะครับคุณอาจจะกดที่คำว่าสมัครสมาชิกนะครับสมัครสมาชิกนะครับเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาจะเห็นหัวข้อที่เขียนว่าสมัครสมาชิกนะครับนี่นะครับเป็นตัวสีเขียวๆนะฮะกดไปเลยนะครับปุ๊บนะฮะซึ่งนะครับสามารถสมัครได้หลายอย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกที่คุณอาจจะมีปัญหากันคือการสมัครด้วยบัตรประชาชนอาจจะสแกนหน้าไม่ผ่านเพราะว่านะครับความละเอียดของกล้องหน้ามือถือบางคนไม่ชัดนะครับหรือว่า อัตราส่วนภาพผิดนะฮะทำให้การสแกนหน้าไม่ผ่านนะครับอันนี้คือปัญหาของมือถือของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับทางนี้ถ้ามีปัญหาแบบนั้นล่ะนะครับมีปัญหาแบบนั้นแล้วอยากที่จะลงทะเบียนโดยใช้วิธีอื่นนะครับสามารถลงทะเบียนได้อีกหลายๆช่องทางด้วยกันนะครับผ่านเมนูสมัครทางรัฐด้วยช่องทางอื่นนะครับ กดนี้นะครับซึ่งนะครับคนที่จะสมัครโดยใช้ช่องทางอื่นนะครับยืนยันตัวตนของแอปทางรัฐโดยช่องทางอื่นเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากมายให้คุณนะครับสิ่งที่แนะนำนะครับสำหรับคนทั่วไปคือไปสมัครที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับไปสมัครที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับโดยนำบัตรประชาชนไปนะครับคนที่จะสมัครนะอ่าโอเคเอาไปสมัครที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะครับพร้อมกับตัวผู้สมัครต้องไปด้วยเช่นกันนะครับก็จะให้กรอกนะครับเลขบัตรประชาชนทั้งสิบสามหลักและก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเบอร์มือถือหนึ่งเบอร์นะครับสามารถลงทะเบียนได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะครับเบอร์มือถือหนึ่งเบอร์สามารถลงทะเบียนได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับมีคำถามหลายคนนะครับว่าเบอร์มือถือหนึ่งเบอร์ลงทะเบียนได้หลายคนหรือเปล่านะครับอันนี้คือไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะเข้าข่ายการทุจริตนะในภายหลังนะครับดังนั้นเนี่ยเ, เวลาคุณใช้จ่ายต่างๆนะครับผ่านแอปทางรัฐเขาจะตรวจสอบด้วยนะครับว่าเออใช้จ่ายมาจากเบอร์มือถือเบอร์อะไรนะครับไม่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ไม่ตรวจสอบนะคือตรวจสอบนะครับตรวจสอบผ่านอินเทอร์เน็ตที่ท่านใช้นั่นแหละนะครับว่าการที่สแกนนะครับสแกนมาจากเบอร์มือถือเบอร์อะไรนะครับก็ควรที่จะใช้เบอร์มือถือของท่านนะครับที่อาจจะผมใช้คำว่าอาจจะนะลงทะเบียนซิมด้วยตัวเองนะครับเพื่อใช้ในการสมัครเนาะแบบนี้นะครับแนะนำเลยนะครับเบอร์ใครเบอร์มันนะครับอย่าเอาเบอร์คนอื่นไปสมัครเพราะว่ามันอาจจะเข้าข่ายการทุจริตได้นะครับหากเขาตรวจสอบมาคุณจะยุ่งภายหลังนะครับสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะครับบัตรคนจนนะครับคุณจะต้องทำการลงทะเบียนแอปทางรัฐและก็กดรับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ตด้วยนะครับในแอปทางรัฐไม่สามารถที่จะรอแล้วก็ได้เงินนะไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือข่าวโคมลอยอาจจะประกาศมานะครับว่าเออไม่ต้องลงทะเบียนนะครับเออรอทำการ สมัครรอทำการโอนเงินเลยไม่ใช่นะครับคุณจะต้องทำการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับด้วยและก็ทำการกดขอรับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ตในระบบด้วยนะครับไม่ใช่ว่ารอนะครับหรือใช้บัตรประชาชนในการสมัครรับสิทธิ์ก็ได้ในรอบการใช้บัตรประชาชนนะครับอ่ะโอเคเซเว่นผ่านไปนะครับการที่สมัครเซเว่นนะครับก็ใช้เลขประจำตัวประชาชนทั้งสิบสามหลักแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของท่านนะครับกรอกไปนะครับพอกรอกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะกดสร้าง คิว อาร์ Code นะครับกดสร้าง คิว อาร์ Code เอา คิว อาร์ Code ยื่นให้พนักงานเซเว่นนะครับเอา คิว อาร์ Code เนี่ยยื่นให้พนักงานเซเว่นนะครับพนักงานเซเว่นก็จะสแกนสแกนมือถือสแกน คิว อาร์ Code หน้ามือถือของเรานะครับและก็ทำการจะส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันตัวตนของท่านนะครับและท่านก็ทำการยืนยันตัวตนให้เสร็จนะครับทำการยืนยันตัวตนให้เสร็จนะครับกรอกเบอร์มือถือที่ใช้งานปัจจุบันนะครับกรอกเบอร์มือถือที่ใช้งานในปัจจุบันนะอย่ากรอกเบอร์เก่านะครับหลายๆคนถามว่ากรอกเบอร์เก่าแล้วแก้ยังไงนะครับก็ไปลงทะเบียนใหม่นะครับอ่ะลงทะเบียนใหม่นะโอเคเซเว่นผ่านไปนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้คือการสมัครทางรัฐโดยการยืนยันตัวตนที่ไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ก็ทำได้เหมือนกันนะครับสามารถดำเนินการที่ไปรษณีย์ไทยได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับทุกสาขาทั่วประเทศณวันทำการของไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ก็เหมือนเดิมครับนำบัตรประชาชนไปกับมือถือของท่านนะครับไปที่เคาน์เตอร์นะครับไปที่เคาน์เตอร์ไปรษณีย์แล้วแจ้งพนักงานว่านะครับยืนยันตัวตนแอปทางรัฐนะฮะทางไปรษณีย์นะครับเจ้าที่ไปรษณีย์ก็จะทำการยืนยันตัวตนให้ท่านนะครับและก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ให้ท่านกดเหมือนคล้ายๆกับการสมัครที่เซเว่นนะครับทั้งนี้เราจะต้องตรวจสอบด้วยนะครับว่าชื่อเอ่อชื่อนามสกุลตรงไหมนะครับเลขประจำตัวเลขบัตรประชาชนตรงไหมนะครับในใบเสร็จนะครับในใบเสร็จก็ถ้าใครไม่ตรงนะครับแย้งตรงไปรษณีย์ได้เลยนะครับว่าลงทะเบียนตัวนี้ใบเสร็จไม่ถูกต้องนะครับชื่อไม่ถูกนามสกุลไม่ถูกเบอร์มือถือไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส มาเพื่อทำการกดลิงก์นะครับกดลิงก์ เอส เอ็ม เอส แล้วก็สมัครตามขั้นตอนของแอปทางรัฐไปก็จะเข้าสู่แอปทางรัฐได้นะฮะก็มีสองอย่างนะครับที่แนะนำนะครับสำหรับคนทั่วไปที่อาจจะง่ายต่อการง่ายต่อการลงทะเบียนนะครับสำหรับตู้บุญเติมนะครับตู้บริการของภาครัฐเนี่ยมันจะมีแค่บางที่เท่านั้นนะครับอ่ะกดให้ดูแล้วกันนะครับตู้บริการของภาครัฐหรือว่า kiosk นะครับ smart kiosk เนี่ยจะมีการตั้งนะครับอยู่ที่อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ศูนย์ราชการนะครับแต่มันจะมีบางจังหวัดเช่นเชียงใหม่นะครับกดถัดไปถัดไปนะครับใช้บัตรประชาชนเหมือนกันนะครับในการยืนยันตัวตนนะครับกดเมนูทางรัฐนะครับเพื่อทำการลงทะเบียนนะครับและก็กรอกเบอร์มือถือของเรานะครับและเลขบัตรประชาชนนะครับที่ขึ้นมานะครับโอเคยืนยันตัวตนนะครับเขาก็จะน่าจะถ่ายหน้าด้วยนะครับซึ่งเราสามารถดูการให้บริการนะครับตู้ kiosk เนี่ยได้ที่ตรงไหนนะครับกดที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับขณะใช้แอปนะครับซึ่งมันจะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับตู้ kiosk นี่นะครับอ่ะในละแวกบ้านผมเนี่ยไม่มีเลยนะครับสามสิบกิโลนะครับไม่มีนะครับอ่ะต้องมาดูตรงนี้นะครับสามสิบห้าถึงสี่สิบ โลนะครับตู้ kiosk จะอยู่ตรงนี้นะครับเชียงใหม่นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับปุ๊บอ่ากดที่ลูกศรนะครับหยดน้ำกับหัวนะครับเขาบอกว่านะครับตู้ kiosk ของเชียงใหม่นะครับอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเชียงใหม่นะครับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเชียงใหม่นะประตูทางเข้าด้านขวามือนะครับจะมีตู้นี้อยู่นะครับตรงบันไดทางขึ้นศูนย์อาหารนะครับตรงบันไดทางตรงบันไดนะครับทางขึ้นศูนย์อาหารนะครับคุณจะต้องการไปที่นี่คุณกดนำทางนะครับนำทางก็เหมือนกับ Google Map ทั่วไปนะครับก็จะพาเราไปยังที่ตู้นั้นๆนะครับทางนี้ก็การนำทางเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องมี สามจี สี่จี ห้าจี นะครับที่มือถือของท่านด้วยนะครับเพราะว่ามันจะโหลดข้อมูลในการนำทางนะครับนี่นะครับ นำทางไปนะครับแบบนี้ประมาณนี้นะครับขอเปิดเป็นแบบตั้งค่าแบบดาวเทียมแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับตั้งค่าแบบดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนนะครับอันนี้ประมาณนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับตู้คีตู้ smart kiosk อยู่ที่ Big C อ่ะอันถัดมานะครับตู้บุญเติมก็เหมือนกันนะครับในการใช้งานตู้บุญเติมที่ร่วมรายการการลงทะเบียนผ่านการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็เหมือนกันนะครับตู้บุญเติมไหนล่ะที่จะสามารถใช้งานได้นะครับกดที่สมัครที่ตู้บุญเติมนะครับใช้บัตรประชาชนเหมือนกันนะครับกดถัดไปนะครับกดที่เมนูทางรัฐหน้าตู้บุญเติมนะครับแล้วก็เสียบบัตรประชาชนนะครับเพื่อที่จะยืนยันตัวตนสำหรับตู้บุญเติมนะครับก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส เหมือนกันนะครับใครบอกว่าไม่รับ เอส เอ็ม เอส จากตู้บุญเติมไม่ใช่ของจริงนะครับของจริงนะครับ ของจริงนะครับทั้งตู้บุญเติมนะครับตู้ kiosk นะฮะ ไปรษณีย์นะครับเซเว่นนะครับคุณได้รับ เอส เอ็ม เอส หมดนะครับเราก็จะดูได้ว่านะครับตู้ไหนบ้างนะครับกดที่ดูตำแหน่งตู้บริการนะครับอ่าก็จะมีตำแหน่งโชว์ให้ประมาณนี้นะครับอยากไปตู้ไหนนะครับก็กดที่ตรงนั้นแล้วกดนำทางนะครับอยากไปที่ไหนนะครับใกล้บ้านดูดิมันมีใกล้บ้านหรือเปล่านะครับก็กดที่นั่นแล้วกดนำทางนะครับอันนี้คือตู้ที่จะสามารถใช้งานได้นะครับสำหรับตู้บางตู้นะครับเช่นอาจจะมีตู้หน้าเซเว่นนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ร่วมรายการก็ได้นะครับโอเคนะมันจะมีบางตู้เท่านั้นนะครับที่มีกล้องนะครับบางตู้ก็จะไม่มีกล้องไม่สามารถใช้งานได้นะครับโอเคมันจะมีติ่งแบบนี้นะครับติ่งแบบนี้นะครับในการลงทะเบียนนะครับติ่งแบบนี้นะคือตู้บุญเติมเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีติ่งด้านบนเพราะว่ามันมีกล้องในตัวนะครับเราก็ทำการได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วนะฮะสามารถลงทะเบียนได้ผ่านลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นั้นเพื่อที่จะโหลดแอปทางรัฐต่อไปนะครับอ่าโอเคมีประมาณนี้นะครับในการลงทะเบียนในกรณีอื่นๆที่ไม่ใช่การลงทะเบียนโดยใช้แอป ThaID นะครับ ThaID ซึ่งตอนนี้กำลังปิดปรับปรุงระบบอยู่นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณครับ